คิดถึงเรือหัวโทงคิดถึงคนโบงลาย คิดถึงมิตรสหายคิดถึงน้องชาย
นนเลือกทำเลเห็นไหมทำเลเนี่ย
คิดถึงพี่บ่าวคิดถึงไอ้เกลอคิดถึงไอ้เท้าคิดถึงกำข้าวบนเรื
โอ้บรรยากาศสุดยอดครับ
อ
นี่
เห็นเพื่อนโพดรูปปลาใจมันอยู่ไม่ติด ในสมองมันปล้ำแต่ คิดว่าต่อใดจะได้ไปตกปลาคิดถึงรอกตัวละแสหมื่นว่าที่ซื้อมายังไม่ได้ปลาที คิดถึงเรือหัวโทงคิดถึงคนโบงลาย คิดถึงมิตรสหายคิดถึงน้อง
อ๋อพระอาทิตย์อยู่ในน้ำเอาดูครับ มองพระอาทิตย์อยู่ในน้ำปรากฏวันนี้ ลงได้แล้วครับโอ้โห ดูเผินนิดเดียวแป๊บเดียวเลย เอาดิ้นอีกดูโอ้โห นี่เสร็จแล้วครับลงกระชังไปแล้วกะละมังเจ้าข้าเอ๋ย แหมกำลังเหม่อลอยอยู่กับพระอาทิตย์ข้างบนและข้างล่างนี่ โอ้ดูครับดูเห็นไหมนู่นนะครับ โอ้ว้าวสุดยอดเลย โยนไปแล้วครับโยนไปอีกแล้ว ดูนะครับ หมายธรรมชาตินะครับหมายธรรมชาติ นี่มีฝูงวัวมีเรือผ่านบรรยากาศสุดเยี่ยม บรรยากาศสุดเยี่ยม ฝีมือสุดยอดมาแล้วมาแล้วโอ้โห อันนี้ปลาบินน้อยหน่อยน้อยหน่อยตัวเล็กหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เอาไว้กิน ปลาใหญ่ๆไม่ค่อยได้กินหรอก โยนต่อแล้วครับโยนต่อแล้วครับ ดูนะครับดูนะครับนี่ ดูเลยครับดูเลย นี่มาอีกแล้วครับโอ้โห ยังเมอรู้ไอ้มาโอ้โห โอ้โหแต่นี่ปลาตัวเล็กเข้าหน่อยปลาตัวเล็กหน่อยเข้าครับ ไม่เป็นไรครับ กินได้เลยครับ ตัวใหญ่ก้างเยอะ ตกมาก็ไม่ค่อยได้กินหรอกครับ ใส่เหยื่อเสร็จโยนเลยครับ ชัวอะไรเนี่ย โอ้โห ยิ่งกว่ามนตาเรียกนะครับมาอีกแล้วครับดูสิครับเนี่ย เอ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย โอ้ แป๊บจริงๆเอ้าโอ้โหดูยังดื้อยังดื้อยังดื้อเออยังดื้อ ใส่เหยื่อเสร็จโยนครับ ไม่ให้เสียเวลานะครับดูเลยครับดูต่อเลยครับดู นะครับนี่นี่นี่ ดูนะครับดูนี่ครับ นี่มุมที่ โยนเหยื่อไปนะครับอยู่ตรงนี้ครับดูเลยครับดูเลยครับ นี่มาอีกแล้วดูสิครับมาอีกแล้ว นับเป็นวินาทีเป็นนาทีเลยครับเนี่ยโอ้โหวินาทีก่อนเลยครับนี่ดูนี่ตัวสวยด้วยโอ้โห สุดยอดโหน่งโขงชีมูลเอาใส่เหยื่อยกนะครับ ดูนะครับ ดูให้เห็นตอน ใส่เหยื่อเสร็จโยนนะครับ ดูเลยครับ อะไรกันเนี่ยครับดูครับไม่ใช่มนต์วิเศษแต่เป็นความสามารถพิเศษนะครับตัวสวยด้วยตัวสวยด้วย นี่กี่วินาทีเนี่ยครับโอ้โหนับเอาไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับ20 กว่านาที เอามาอีกแล้วครับแล้วโอ้โหดูครับดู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  มาแล้วจะปลาน้อยลอยละล่องมาเลยลอยละล่องกระมังกระชังใส่ไปเลยแป๊บนี่โอ้โห ใส่เหยื่อเสร็จโยนไปเลยครับโยนไปเลย ดูนะครับดูนะครับดู นี่โหน่งของชีมูลนะครับมาตกที่พระปงดูนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับดูบรรยากาศแบบนี้โอ้ยบรรยากาศก็สุดยอดฝีมือก็สุดเยี่ยมและก็มาอีกแล้วครับนี่นะครับโอ้โห ดูนะครับดู มาแล้วนะครับลอยละล่องมาแล้วครับนี่นะครับนี่โอ้โห นี่ครับประมาณครึ่งนาทีครับ นี่โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น นี่โยนไปแล้วครับโยนไปแล้วครับท่านดูเลยนะครับดู ฝีมือจริงๆนะครับ ฝีมือจริงๆนะครับ ทักษะต้องมีสุดยอดครับไม่ใช่แกล้งชมนะครับ ทุกคนเป็นได้หมดแต่คุณจะเก่งแค่ไหนเท่านั้นนะครับนี่มาอีกแล้วครับดูเลยครับดูโอ้โห ดูครับ ไม่ถึงนาทีมีปลาเข้ากระชังอีกแล้วครับท่าน สามตัวหลงได้แล้ว นี่ครับ โยนไปเลยครับโยนไปเลยครับโยนไปแล้ว โยนไปแล้วนะครับ โอ้ยดูครับท้องฟ้าด้านนู้นเนี่ยสวยงามมากครับโอ้มีเรือแล่นผ่าน เรือก็ผ่านไป เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ธรรมชาติจริงๆธรรมชาติจริงๆเรือไปแต่ปลามานี่ครับปลามาแล้วโหน่งอีกแล้วครับท่านดูเลยครับดู ดูกันจะๆนะครับดูวิธีตกครับ โอ้โห ดู นี่โอ้โห ตัวกำลังสวยสุดยอดโหน่งโขงชีมูล ดูวิธีปั้นกันจะๆเลยนะครับดูอีกนิดนึงเร็วมากครับคนนี้เร็วมาก โหน่งนี่ปั้นเร็วมากครับโยนเร็วครับแล้วก็ตกเร็วครับ อันนี้ทุกคนทำได้นะครับ ใครจะเก่งแค่ไหนก็ทำได้ตามที่ตัวเองฝึกมาครับ เราไม่เถียงกันหรอกนะครับ บางคนอาจจะเก่งกว่านี้ บางคนอาจจะ สู้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับนี่คือเกมกีฬา โอ้โหมาอีกแล้วครับท่านว้าย ตัวนี้อาจจะเล็กนิดนึงลงหม้อทันที โยนต่อเลยครับนี่ครับนี่ ไม่เรียกแล้วเทพบุตร เรียกว่าเทพอะไรดีครับเนี่ยโอ้โห เรียกว่าสายโหดได้ไหมครับเนี่ยโอ้โหตก เด็ดสละตีเลยครับ โยนไปตามสไตล์นิ่มๆโยนไปตามสไตล์นิ่มๆดูเลยครับดูเลยนะครับนี่ว้าวว้าวว้าว นี่ครับว้าวว้าวว้าว อะไรอะไรบ้างดูนะครับโอ้โห จะเรียกว่าอะไรดีโอ้โหอันนี้ปลาบินปลาบิน อันนี้ปลาบิน โยนไปแล้วครับท่านโยนไปแล้วพวกเราดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ความสุขจริงๆดูนะครับบรรยากาศอันนี้สุดยอดมากครับนี่ ใครที่ชอบการตกปลานี่มาที่นี่ก็ได้นะครับ บรรยากาศดี นะครับ ดูครับดูเลยครับ โอ้โห เบิงเบิงเบิงดูซะดูซะนี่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 เฮ้ยนี่คนนี้คนนี้ นี่ครับโหน่งครับโหน่งโอ้โห เมื่อปั้นเหยื่อเสร็จ ก็โยนไปตามสไตล์ ช่วงนี้ลมแรง บอกลมแรงหน่อยโยนลำบากนิด แต่ความสามารถนะครับก็ประคองได้ ดูครับดู หัวโอ้โห มาแล้วมาแล้วเรือก็มาปลาก็มาครับนี่โอ้โห ดูครับนี่ตะเป็นตะเป็นตะเป่งมาเลยมาเลยมาลงกระชังซ้ายเจ้าปลากระมังบักเอฟบักเอฟ นี่ โยนไปแล้วครับ นี่โยนไปแล้วนะครับโยนไปแล้ว รอสักครู่ดูซิดูอะไรจะเกิด ดูเลยนะครับ ดูเลยครับดูเลย พัวมาอีกแล้ว มาอีกแล้วดูโอ้ยดูสิครับนี่ดูกันจะๆเลยเห็นไหมครับนี่ไป โอ้โห ดู เฮ้ยดูครับดูนี่ สุดยอดโหน่งผงชีมูล โยนไปตามสไตล์แบบเดิม นะครับ เอารอสักหน่อยใจเย็นๆดูนะครับใจเย็นๆโอ้ดูเลยดูเลยครับ ดูเลยครับไม่ต้องเฝ้านานมาแล้วคุณคิดว่ามานานแค่ไหน โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนี้โอ้โหดูครับมาแล้วลอยโอ้โห ตัวบักเอ ตัวใหญ่เลยสุดยอดโหน่งคงชีมูล สวยนะครับเนี่ยดูบรรยากาศนะครับนี่ท้องฟ้าข้างบน เห็นไหมครับ มีเสียง งองแงงงแกงจากฝูงวัวด้วยครับ นี่ครับ ตกปลากันนั่งสบายใจแล้วก็ขัวโอ้โห อะไรอะไร ปลาได้ไงปลานี่ไงนี่ไงเห็นไหมครับโอ้โห หลุดไปเลยลงกระชังไปแล้วนี่ครับโฉมหน้าคนตกนี่ครับดูเลย โยนไปแล้ว มาแล้ว ดูสิครับอยู่โอ้ยมองไม่ทันมองไม่ทันครับ มองไม่ทันเลย ไม่อยู่ตรงไหนเร็วมากครับเร็วมาก ดูนะครับ เทคนิคการปั้นเหยื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นี่โหน่งของชิมูนนะครับวิธีปั้นโยนไปแล้วนะครับ ชวบโห อ้าวไปครับดูครับ เรียบร้อย ลงกระชังแล้วครับ โยนไปแล้วครับโยนไปแล้ว ครับ พร้อมครับมาแล้วโอ้มานี่ครับมาแล้วโอ้โห ดูกันจะๆแล้วครับนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวไปข้างหน้าแล้วครับเห็นกันเนาะ
ละ
แล้วครับ
จะได้ไหมจะได้
เตรียมพร้อมมาเลยครับดูรีบมาเลยครับ มาแล้วมานิ่มๆเลยครับนี่โอ้ย อุ้ยสวยมากครับตัวนี้สวยมากเลยครับนี่ลงกระชังแล้วลงกระชังแล้วลงกระชังไปแล้วครับนี่ วับ ชุ่มโยนไปแล้วรอสักครู่ รอสักครู่ดูซิว่าอะไรจะเกิด ชวบ <coughs> ดูเลยครับดูเลยครับมาแล้วลอยแล้วมาแล้วโอ้ว้าวนี่ครับนี่เรียบร้อย ชวบ ชวบชวบโยนไปชลวบ ชูบดูเลยครับ ดูเลยดูเลยโอ้โหสวยๆตัวสวยๆครับนี่ตัวสวยๆเลยครับ นี่โอ้โหเฮ้ย โยนไปแล้วครับโยนไปแล้ว ชูบโอ้โห ดูครับดูครับ นี่น้องผมขี้มูนิงจริงครับนี่ดูเลยครับดูโอ้โห ดูครับ เร็วมากครับเร็ว ตัวน้อย ไม่เป็นไรครับตัวเล็กไว้กินครับ ส่วนใหญ่ตัด ได้ตัวใหญ่มาก็ไม่ค่อยได้กิน ทำอย่างอื่นตัวเล็กทอดกรอบเลย อีกแล้วครับท่านดูเลยครับ โอ้ดูครับอันนี้ติดแบบพิเศษเลยครับนี่ดู นี่ติดแบบพิเศษเลยครับ นี่ครับ เอา อีกแล้วเหรอครับนี่ มองฝั่งนู้นโอ้ยดูครับตัวสวยๆเลยครับนี่ครับนี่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  สุดยอดเลยครับกินเร็วมาก ครับ ของน้องหลงผมชิมูลครับนี่ ไม่เห็นปลาลอย <laughs> 2 วันแล้ว โอ้โหดูครับดู โอ้ นี่ดูเลยครับโอ้ยดูดิ
ต้องให้อาจารย์แขกบรรทุกกลับไปให้แล้ว
เจ้าของผลงานนี่ดูเลยครับโอ้โห นี่ครับเดี๋ยว โอ้โห นี่ครับนี่ผลงานของคนนี้เลยครับนี่ น้องๆครับโอ้โหดูครับดู นี่ครับดูเลยครับ นี่ตัวเทเองเลยนะครับนี่ โอ้ย ดูครับดู นี่ครับ นี่ขนาด โยนไปตั้งเยอะแล้วนะครับเพราะมันตายเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เยอะ
นี่ครับ
แต่ว่าตัวเล็ก เยอะกว่าที่ตายอ่ะ
โอ้